มานทีงงกับการจับคู่เกมนีม้นะยังไงกันแน่วะคือมันเป็นแค่ร้องขอใช่ใช่ร้องขอแบบนะใ,นในครได้เล่นตัวนี้หน่อยแต่ในความรู้สึกบางแต่ในความรู้สึกหนึ่งคุณเล่นตัวนี้ทำไม <c oughs> อ๋อมันใช้มิซ่าเดียวกันโอเคไ็นะดีก้ อ,อ๋อเราก็ทีมกับแมนแมนติดนี่หว่า,าแต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปใส่ใจมากหรอกแค่แค่มันจะมีความสมามารถพิเศษนิดหน่อยเองแค่นิดหน่อยเท่านั้นคนคนอื่นไม่รู้นะไอ้เล่นแมนกับสไปเดอร์แมนเป็นไงแล้วไม่รู้นะเราคิดว่าสไปเดอร์แมนขี่หลายเล่นแมนแน่นอน <c oughs> ฝัางนู้นัเป็นตัวหนาว่ะเฮ้ยเริ่มมัเริ่มมเัมมเริ่มเข้ามาแล้วฮักฮักฮัก ทักอีล่างคนด้วยถ้าตายอ่โหี่มันแบบเอาไว้หนีไดใช่ไหมแต่ก็นะมันก็จะบางปุๆไปเลยมีคนไหมขวามืออ่ะเอาอย่นี่ไอรอนแมนบอสไอรอนแมนเจ้าอ่ะอมมาแล้วยิงอยู่สึกวิหาออมรเรียบร้อย นี่เราให้ทำอะไรยึดเหรอเ,เราต้องโจมตีเหรอเขาเขียนว,ว่าโจมตีเราต้องเข้าไปเขาใครยิงอ่ะยึดมูไ่มไน่เหรอมู่ไน่ถ้าอยู่ใ,ใกล้กันไอ้ดะไอ้โดมันจะชิ่งไงคืออะไรจะพูดเลย

หน้ากาญได้เปรียบแล้วหรือยังได้เปรียบแล้วเหรอไอ้แล้วแม่มันจะตายอยู่แล้วเอือได้เอ้ยเวนออกมาใครใช้ท่าวะเราไงมิติหนึ่งคนอยู่ตั้งเยอะหายไปเลยทั้งหมด ไ,ไ,นนมไม่กดผิดจริงๆนะเฮ้ยไม่กดผิดอะไรตอนนี้ชอบไปกดผิดอะไรมั่วอ,อะไรกันไม่รู้ยังสับสนกับการบินอยู่ไงแบบเอ่อกดพุ่งอันนี้ขึ้นอะไรเงี้ยไอ้อ,อะไรเดนแฝดแลวอยู่ดีเห็นวิ่งเข้ามาอไอ้ลอนฟี ้วยเฮ้ยตกแมปเดินตกแมนตีไม่ได้ใช้สัทีตอนตายมันเหมือนตอนตายมันเหมือนมันเป็นลมไปเลยหมดแรงเ้ย เกมที่ตในหนดูไม่ค่ไม่ค่สายจมตีนะมันอยู่ในเกมมันบูยับเฮ้ยใครจะซุปเปอร์พัด ไ่ทออมันถึกจังวะมันถึกอยู่แล้วไม่ใช่เหมือนแบบไม่เข้าเลยอ่ะไปใช้สกิลเหมือนแบบไม่เข้าเลยอันมีสกิลอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงเออ

นึกว่าจะไม่โดนเลยเหรอวะไม่นะจะโดนนิดซีแค่เพื な、はい、彼は。気をつけて、打ち込まさんそろそろ本気を出す時が来たようだ。誰も俺からは逃れられない。見てるかこれで自由に動けるようになるぞ。スーパータルス。スーパータルス。

이나 음, 어지마어이 คือมันต้องะเป็นเราถึงก่อนเฮ้ย แบบปืนล็อกเก็ตมันดูไม่ค่อยจะแรงเลยซูเปอร์พันต์ตาไม่ไหวปิวให้ไม่ไหวเ ローダーへ行け。<tavalla> ก็เรายึดอย่างเดียวเลยนี่ถูกยึดเปรว่าของเราถ้าเสียค่าคอกองเพราว่าฝั่งตรงข้ามได้นี่ก็แบบเหลือนี่แหลมขอลอยแล้วกันลอยแบบบึ้มบึ้มบึ้มเนี่ยบึ้มเนี่ยไว้บ้างยิงอมมม 悲しくなっちゃうんだ。素晴らしいパワードスーツだ。はい、こんな技術は初めて見る。シールドでもオズボーンでもないな。これは一体誰が作ったんだ。ロゴを見て。おら、パーカーインだ。ナッツを食べて。パーカー？君が言ってるのはピーター。バトル開始まで、五、四、三、二、一。ミッションエリアを占領するだけだよ。いい？

้วันด้าอย่านะวันด้า,านี่ไงวันด้าเฮ้ยสเตรงมาสเตรงเปิดพิตีมาฮะ

私手放しでる気みた งัวไหมดเลยคืออะไรไม่รู้กีไอคิวได้ปวาลองคิวได้เราใช่คิวเออสเรย์หมดแรงสเอพันแล้ว เออถูกยึดก็คือเราชนะของสองในสามถูกไหมดูสิพอพิดพิดนะนี่มันที่ของบันดาลรีไม่ใช่เลยมันเป็นของเหมของใครได้เนาะคนปากดีแบบนี้มันไดเอวีพีได้ไง แล้วพอเราเล่นดีแม่ <c oughs> ไม่พูดไรเลยนะไม่ชมตัวลหนละ่ะมึงเอาไลฟ์ไปเลยกดไลฟ์ <c oughs> ให้ตัวเองได้ด้วย <c oughs> <c oughs> อ๋อ้ยเนี่ยเห็นว่าเอกเฟบีแฟงมันคนทำแบบนี้เว้ยมันคนแบบให้ไลฟ์กับทุกคนแบบนี้ <c oughs> ไม่ใช่ว่าแบบว่าให้มาแค่ไลฟ์เดียวไม่คนลำเอียง <c oughs>